รบกวนหันช่อดอกไม้มานิดนึงครับโอเค
หนังภาพยนตร์ลบหลู่
ดีครับพร้อมนะครับมองกล้องครับหนึ่งสองสาม
นางเอกต้องไปเดินข้ามพระเอกเหรอเธอ
ได้เลยครับ
อ๋อถ้าในนี้
อ่ะขอขอถือช่อหันช่อดอกไม้ออกมานิดนึงครับผมโอเคถ่ายภาพอีกรอบนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสามดี one two ดีครับหนึ่งสอง โอเคดีครับ
ท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านสวัสดีครับ
ได้เลย แมงปอโทรมารับรับสายให้หน่อย ดาวดาว แมงปอชนทิชาโทรมารับสายให้หน่อย บอกว่ากำลังสัมภาษณ์อยู่
เอาสามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ครับ
หวานๆนะคะจากรายการอรุณสวัสดิ์ยามเช้าช่องททบห้า เอช ดี กฎหมายเลขห้าของเรานะคะตอนนี้ยืนอยู่กับสองท่านนะคะ อาจารย์คะ
ครับ
มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่มางานเปิดตัวหนังของบริษัท ความทรงจำเรื่องลบหลู่
เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อในสังคมไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เนี่ยขนาดยังไม่ได้ดูนะแค่เห็นบรรยากาศเนี่ยผมรู้สึกอยากดูมากๆเลยนะครับ
ค่ะ วันนี้คนมาร่วมงานเยอะนะคะอาจารย์
ใช่ครับประมาณหกร้อยคน
ค่ะแล้วนักแสดงอีกท่านหนึ่งนะคะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ อยากเห็นตัวเองว่าในเรื่องเป็นยังไงบ้าง การแสดงเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกของชีวิตเลยค่ะ
โอ้โห
ใช่ เป็นหนังเรื่องแรกปกติก็อยู่ในวงการนางงามค่ะเป็นนางเอก
ค่ะ
เอ็ม วี เป็นนักร้อง
ค่ะตอนนี้เองนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเดินพรมแดงกันด้วยแสดงความยินดีด้วยให้ทะลุพันล้านนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
อาจารย์จะมาเดินพรมแดงทันไหมเนี่ย
เล่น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 มา
อาจารย์จะกลับมาเดินพรมแดงทันไหมเนี่ย
ก็นี่ไง
เนาะ
เดินกี่โมง
บ๊ายบายหน่อยครับ
เดินกี่โมง พวกเรายังไม่ได้ลงทะเบียนเลย
อ่ะให้แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่ออันดานะครับ
เริ่มจาก ครับอ่ะน้องครับ
ผมชื่อเฟี้ยวนะครับ
ครับอ่ะน้องครับ
ผมน้ำซำครับ
อ่ะร่วมงานภาพยนตร์วันนี้ครับลบหลู่เป็นไงบ้างครับความรู้สึกหน่อยครับ
ครับ
อ่ะ
ก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นอยู่ครับเพราะปกติผมคือผมอาจจะไม่ดูหนังผีคนเดียว
ครับ
วันนี้มีวันนี้มีคนดูด้วยเยอะอยู่ในโรงเนาะ
อ๋อ เออคืออันนี้เราเป็นคนกลัวผี
นิดนึงครับ เพราะว่าผมถ้าแบบดูหนังคนเดียวนี่หนังผีคนเดียวผมไม่ดูเลย
เออแต่เรามีความเชื่อหรือ sixth sense อะไรเกี่ยวกับเรื่องเคยเจออะไรอย่างนี้เหรอลูก
อ๋อมีมีครับผม ไม่เคยเจอแต่ว่าเคยได้ยินเล่าแบบมีคนเล่ามา
อ๋อ เป็นเรื่องเล่า
เป็นเรื่องเล่า แต่ว่ามันทำเฮ้ย มันน่าจะมีจริงว่ะอะไรเงี้ย
อ๋ออ่ะน้องครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ผมเป็นคนที่กลัวผีมากครับเพราะว่าปกติไม่ดูหนังผีครับผมคือแบบว่าตอนสี่ขวบใช่ไหมครับผมดูลัดดาแลนด์คนเดียวที่บ้านครับ
อ๋อ
แบบฝังใจมากเลยครับ
เหรอ
ก็อันนี้มาเปิดใจมาดูว่า
แล้ววันนี้ยังไงถ้ามันโหดกว่าลัดดาแลนด์หนูจะยังไง
น่าจะ
ถ้ามันน่ากลัวกว่าเพราะมันเกี่ยวกับความเชื่อลบหลู่สิ่งที่เรามองมองไม่เห็นเนาะ เคยเจออะไรไหมเหตุการณ์
ไม่เคยเจออะไรครับเพราะปกติก็เข้าวัดบ่อยครับ
อ๋อ เออน้องครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ เป็นคนกลัวผีมากๆครับ แล้วก็ ชอบดูหนังผีด้วยครับ
เออ
รู้สึกเวลาดูแล้วแบบเสียตังค์เข้าไปดูแล้วมันตื่นเต้นดีครับ
เออ
แล้วได้ร้องแล้วได้กรี๊ด
เออมันย้อนแย้งไงเรากลัวผีแต่ชอบดูหนังผีเพราะอะไรเหตุผลทำไม
รู้สึกอยู่
เรา
มัน ไม่สนุกครับก็เลยอยากหาอะไรที่น่ากลัวทำครับ
อ๋อ
เรื่องลบหลู่ก็ เป็นตัวเลือกที่ดีที่ จะได้มารับประสบการณ์ความน่ากลัว
ครับเคยเจออะไรไหมเหตุการณ์
เคยเจอผ่านๆไปแบบนิดหน่อยครับ
เหรอ
เหมือนตอนนั้นอยู่ที่บ้านตอนคืนแล้วได้ยินเสียงเปรตนะครับกลัวมากเลย
อ๋อ sixth sense อะไรอย่างนี้เรามีไหมแบบพวกความเชื่อ
ผมเชื่อว่าของลึกลับเนี้ยมีอยู่จริงแต่ผมไม่เจอแบบตรงๆตัวครับ
เอ่ออ่าให้กลายเป็นตัวแทนฝากหน่อยครับภาพยนตร์ลบหลู่เชิญชวนหน่อยมาชมมาดูกันเยอะๆอะไรอย่างนี้ครับอ่ะน้องก็ได้ครับ
ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับภาพยนตร์ลบหลู่ เชิญชวนทุกคนนะครับมาดูได้นะครับรับรองว่า สนุกแน่นอน
โอเคขอบคุณครับ
เอส เอส World Cinema แห่งนี้นะคะบอกเลยว่าวันนี้จะขอนำแขกผู้มีเกียรติค่ะเข้าสู่บรรยากาศของรอบ gala premiere สำหรับภาพยนตร์ในเรื่องลบหลู่ของเราในวันนี้ค่ะเป็นภาพยนตร์รักหลอกหลอนที่มาพร้อมกับเสียงหัวเราะสำหรับแขกผู้มีเกียรติท่านไหนที่มาถึงแล้วนะคะที่ได้รับบัตรชมภาพยนตร์สามารถแจ้งชื่อติดต่อรับบัตรได้ที่จุดลงทะเบียนได้เลยค่ะ และก่อนที่พิธีการต่างๆบนเวทีจะเริ่มอย่างเป็นทางการนะคะบรรยากาศตอนนี้เท่าที่ดิฉันมองไปรอบๆนะคะบอกเลยว่าครึกครื้นอบอุ่นเต็มไปด้วยแขกผู้มีเกียรติค่ะบอกเลยว่าวันนี้นะคะมากันหลากหลายสาขามากๆไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสื่อมวลชนนะคะจากสายต่างๆศิลปินดารานักแสดงนะคะที่มาให้กำลังใจนักแสดงในเรื่องลบหลู่ของเราค่ะ มากันเยอะมากเลยนะคะวันนี้ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีบรรดาเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงของเมืองไทยมากมายค่ะรวมไปถึงคนที่อยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยของเราด้วยก็ได้มารวมตัวกันในค่ำคืนของงานนี้เช่น คุณฟิล์มนรินทิพย์อาสยาม
ไม่โพสต์หรอ
คุณแมงปอชนทิชา
เนาะไปไหนอ่ะ ตรงกลางครับตรงกลางครับ
เน็ตไอดอลตัง เน็ตไอดอลหนิง
ขอบคุณครับ อ๋อ
คุณธันรดาสิริวรทิพย์ คุณจนิสตารินไทยสงฆ์
พร้อมครับ one two โอเคครับ
ยาพัฒน์ตระกูลคงสุข
อ่าโพสท่านะครับ พร้อม one two three one two three โอเคเชิญครับ เข้านี่เลยครับ
คุณมาอรุณพร ดาราซีรีส์ข้ามเวลามาซัดแมน
พร้อมครับ one two
คุณสุวินัยจำปาสิริ
one two โอเคครับ ครับ ซ้ายครับ ซ้าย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 มองกล้องนะครับ one two three one two โอเคครับ
คุณเอมี่ คุณแพตตี้ ลุงชายเจ็ด
เจสซี่สวัสดีครับ
อ่ามองกล้องข้างบนนะครับ พร้อมครับ one two one two one two โอเคครับ ขอบคุณครับ
เราเรียงไปเลย
รวมเลยครับ รวมเลยครับ
รวมทีเดียวเลย
อ๋อพี่ได้ สองท่าน โอเค พร้อมครับ พร้อมครับหนึ่งสอง one two one two one two โอเคครับผมขอบคุณครับ เท่านี้นะครับ เท่านี้นะครับ
ขอบคุณครับ
พร้อม one ครับครับโพสท่าได้หนึ่งสองสาม one two โอเค ครับครับ
น่ากลัว
อ่าถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
เดี๋ยว
ไม่เชื่อต้องลบหลู่
เดี๋ยว ขออนุญาตนะคะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ อ๋อ
เออนึกออกยัง
เออโอเค หน้าเหมือนปานีเลยอะ น้องปานีอะ อ่ะไปทางนี้เหรอ
คุณยันยี
ถ้ามันลงก็สู้กับสู้กับเบลอะตอนนั้น
คุณชาลีคดีเด็ด คู่กับคุณชาลีร้อยหน้า
คดีเด็ดตอนนั้น ที่ว่า ออกคดีเด็ด
ซ้ายนิดนึงครับ
อ๋อนี่พี่ไมเคิล หมุนไหมหมุน พี่ไมเคิล
คุณเค้กคู่กับคุณจอย
ยังเห็นเฉย
จองฮาโร่ฮาโร่ก่อน จริงๆมันก็ไม่ไกลกันนะ
ผ่านผ่านไอคอนก็ลงโรงเรียนไอคอนแล้วไปลงโรงเรียนลาโล่แล้วกลับ
โอ้ย
โอ้เยอะเลย สิบ
ดร.เสกสกล อัฏฐาวงศ์ อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี คุณประยุทธ์ จันทร์โอชา
พร้อมครับ
เอาเข้าไปทางเซตเลยก็ได้อะที่ปรึกษา ที่ปรึกษาประยุทธ์ อ๋อ อ๋อท่านนี้
โอเคครับมองกล้องทางนี้นะครับพร้อมครับหนึ่งสอง
ที่ปรึกษา
พี่เหลือมองกล้องหน่อยพี่เหลือ
พี่เหลือมองกล้องหน่อยครับพี่หน่อยพี่เหลือ มองกล้องหน่อยคร
น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยมัองกล้องลูก
บ เดี๋ยวสับไปสับพี่เหลือ พระเอก กล้องนี้หน่อยด้วยครับกล้องนี้นะครับพี่แชมป์ครับ ขอบคุณครับ
อ๋อ
โอ้ไม่ไม่
ปิดกล้องระบอก
ฉากเดียว
ปิดปิดกล้องระบอก
มามายินดีมายินดีด้วย
สับเปลือมันปิดแล้วเนี่ย
ยินดีกับ
เดือนเดือนต้นเดือนหน้ามีถ่ายของแขกฝากเขาฝากด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
อ๋อของแขกยังไม่จบเหรอ
ของ ดังแล้วก็อย่างนี้แหละก็จะไม่ค่อยอยาก
นั่นน่ะ
ออกทุกรายกงรายการออก
ไปหา
เพื่อ
ไปหานายทุนเลยนั่นเผื่อ ตังค์เยอะ เออเขาเงินเยอะเธอ
มันนี่
มันนี่เยอะ
มันนี่คือใคร
นายทุนน่ะนะ
ใช่อ้อนี่คนจริงปะ
หนูเพิ่งไปขอมา
เออ
ว่า
เขาตอบยัง
เรื่องนี้ไป
อ๋อ
ฮะ
เขาตอบหรือยัง
อ๋อ
ไปโหลดนั่นน่ะขึ้นมาแล้ว เจอกันทั้งนะ จ้า
ได้ครับ
ทางภาพอยู่คุณเทิง